สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดี ตอนนี้ก็8โมงเช้านะคะ ที่ประเทศอังกฤษ เพิ่งตื่นนอนก่อนอื่นก็ต้องมาดูผักดอกไม้ที่บ้านก่อน แล้วก็จะรดน้ำนะคะ นี่คือ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เราไปดูกัน นะคะ ตอนเช้ามารดน้ำผักกันนะคะ แล้วมื้อนี้ก็สิลง หอมหัวแดง เอาไว้ถ้ากินนะคะ แล้วก็แบ่งหมู่แหน่จักหน่อย ตามไปสิไปปลูกอยู่หลังบ้านเนาะค่ะเนาะ หาหม้องปลูก อากาศดีค่ะช่วงนี้ฟ้าวปลูก ปลูกช่วงหน้าร้อนมันก็สิขึ้น หลายแหน่ ปลูกลงตรงนี้เลย ปลูกเสร็จก็ค่อยรดน้ำอีกเทื่อนึง ต้องขอโทษหลายๆด้วยค่ะ ที่ใส่ชุดนอน เพราะว่าเพิ่งตื่น จนมาตื่นเสร็จก็สิมาเฮ็ดรดน้ำต้นไม้หลังบ้าน รดแล้ว เฮ็ด ปลูกผักปลูกหญ้าเสร็จก็สิไปอาบน้ำไปเฮ็ดงาน ก็เลยต้องใส่ชุดนี้ รอเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ อันนี้ปีแรกนะคะ ปีแรกที่ปลูก บ่เคยปลูกจักเทื่อ หวังว่ามันคงจะขึ้นให้ หัวหอมแดงบ้านเฮา นี่อันนี้แตกหน่อแล้ว นี่อันนี้แตกหน่อแล้วเรียบร้อย เฮาก็ฝังลงไปโลด ฝังลงไป แล้วก็รดน้ำ ของบ้านเฮานี่ มาแต่เมืองไทยค่ะไปซื้ออยู่ร้านไทยอันนี้ ไอ้มัดนี่ก็แพงแพง ถ้าปลูกกินเองได้ก็ดีค่ะ หน้าร้อน เกิดเฉพาะหน้าร้อน หน้าหนาวบ่เกิด หน้าหนาวนี่ตายหมด พอร้อนเราฟ้าวมาปลูกเลย เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งว่า มันขึ้นบ่ แต่ว่า หอมหัวแดงเนี่ยมันสิขึ้นง่ายกว่าซุอย่างบ่ต้องไปเพาะยาก ปักลงดิน ลงดินมันก็ขึ้นเลย มันปลูกง่าย เสร็จแล้ว เราก็มาหดน้ำนะบัดนี้เนาะค่ะ น้ำมาหดแล้วก็แล้วเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็ปลูก หอมแดงไปแล้ว บัดนี้สิลองไปปลูก ผักชีเบิ่งเพราะว่าสิเอารากมันน่ะค่ะแช่เย็นไว้ถ้ากินหน้าหนาว ลองเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่สิปลูกเป็นในเม็ดพร้อมปลูกอันนี้พร้อม ไปเบิ่งกันค่ะแล้วก็สิเอาลงดินเบิ่งแล้วก็สิเอาเป็นเม็ดลงพร้อม เนี่ยลงสองอย่างแบบสองอย่างสองแบบเพราะว่าเป็นปีแรกที่ปลูกบ่เคยปลูกจักเทื่อก็สิลองปลูกว่ามันสิขึ้นบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ หลังบ้านเราก็บ่ใหญ่ปลูกพอได้กิน พอได้กินว่า เอาไปแช่ช่องแข็งไว้กินหน้าหนาว เพราะว่า รากมันนี่หา มันแพง เนาะเดี๋ยวเราสิลองปลูกเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ ก็สิเอาเม็ดมาปลูกพร้อม นี่รากหลายหลายน่าจะขึ้นอยู่ อันนี้ปลูกแบบ บ่ได้เรียนรู้แล้วค่ะนี่ปลูกตามใจฉันเลยอันนี้ ลองถูกลองผิดเบิ่ง ขึ้นก็ขึ้นเนาะค่ะบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังเราลองซื่อๆ แล้วก็สิเอาเม็ดมันมาหว่านพร้อม บ่รู้ว่าสิขึ้นบ่เด้อค่ะเฮ็ดถูกเฮ็ดผิดจั่งใดก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ ลองผิดลองถูกเบิ่ง น่ะได้หลายเติบอยู่ เพาะไว้ แต่ผักบ่ใหญ่น้อย น่ะเสร็จแล้ว เราลองมาเบิ่งเนาะว่ามันจะขึ้นบ่ขึ้นค่ะ สิรดน้ำ รดน้ำแล้วก็แล้วจ้ะ โอเค น่ะเดี๋ยวละลงไว้ บ่รู้ว่ามันสิขึ้นบ่เดี๋ยวเราไปเอาเม็ด มาหว่านเบิ่งเนาะว่ามันสิขึ้นบ่ค่ะโอเค ค่ะบัดนี้เราสิเอาเม็ด อันนี้เป็นเม็ด ใน ผักชีคือกัน เอาเป็นต้นไปลงแล้วก็เอาเม็ดไป หว่านเบิ่ง ว่า มันสิขึ้นบ่ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้อจ้ะเด้อนี่ครั้งแรก แต่เพิ่นก็บอกว่าให้เอาไปใส่อันพอต ปลูกก่อนแล้วค่อยมาลงแต่ว่าสิเอาลัดวิธีเลยลองเบิ่งเพราะว่าอากาศมันร้อน ลองเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่สมัยเรียน ก็เคยหว่านเอาจั่งซี้น่ะค่ะก็ลองเบิ่งเผื่อมันขึ้นเนาะ ลองผิดลองถูกไม่เป็นไร น่ะ ปีกถุง เบิ่งจ้ะมาเบิ่งนำกัน เทียบไว้ว่าเราปลูกต้นนี้อยู่ มันคือจั่งตอนสมัยเป็นนักเรียนเด็กน้อยครูพาเฮ็ด หว่านลงเบิ่งมันสิขึ้นบ่ขึ้นบ่ นี่ ครับ เม็ดมันหว่านลงคือจั่งเราปลูกสมัยตอน เรียนอยู่มัธยมนะคะ คุณครูพาปลูกลองเบิ่ง บ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังค่ะ ลองเบิ่งซื่อๆมันก็บ่ได้เสียหายหยัง จะปลูกเอาฮากมันไว้เฮ็ดกับข้าว ไว้ตำสามเกลอนะคะ ขึ้นบ่น้อ ลองเบิ่งเป็นอาทิตย์เราค่อยกลับมาเบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะสำหรับมื้อนี้ก็สิเอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเวลาตอนเช้ามีน้อย ค่ะเดี๋ยวเราไปปลุกน้องทาเนียกันนางบ่ทันตื่นเดี๋ยวเราสิไปปลุกนางกันไปค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวตื่นเนาะเดี๋ยวมามีไปชง น้ำชาให้นะ โอเค จุ๊บจุ๊บหน่อย ติ๊งตอง <laughs> เมื่อย ค่ะหลังจากเฮาไปปลูกผักรดน้ำต้นไม้เสร็จก็มาเฮ็ดอาหารเช้าให้ลูกสาวมื้อนี้สิเฮ็ดข้าวผัดอเมริกันให้ลูกสาวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะไก่เตรียมไว้แล้วฮอทดอกเตรียมไว้แล้วบัดนี้เราจะมาผัดข้าว ค่ะ ผัดข้าวแต่ว่าทอดไข่ก่อน ทอดไข่ ทอดไข่ มาเบิ่ง นี่เราสิเก็บเปลือกไข่ไว้ไปใส่ไอ้ ปลูกผักปลูกดอกไม้ เราขยำขยำแล้วก็ไปโรยข้างเทิง เก็บไว้ไปใส่ผักค่ะ ไข่ ใส่ผักใส่ต้นไม้ได้หมด เอ้ยพอลูกเลิกโรงเรียนมาลูกก็สิได้กินเลย เพราะว่าอันแม่สิไปเฮ็ดงานค่ะ สิเลิก5 โมงแลงก็สิบ่ทันลูกลูกเลิกบ่าย 3 ครึ่งนี่ทอดไข่ก่อนเฮ็ดง่ายๆข้าวผัดอเมริกัน ไม่ยากเลยทำง่ายมาก จ้าบัดนี้เราก็สิมาผัดข้าวเนาะจ้ะเนาะทอดไข่แล้วบัดนี้ผัดข้าวบ่ได้ใส่กระเทียมเด้อจ้ะเด้อกระเทียมหมดใส่เข้าไปเฮ็ดง่ายๆอันนี้เฮ็ดตามประสาสูตรของเจ้าของเด้อจ้ะเด้อมักจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นนี่เตรียมเรียบร้อยเหลือแต่ข้าวนะคะผัดอเมริกันนะคะ สูตรคุณแม่ปุ๊กนะคะบ่รู้สิคือไผบ่แต่ว่าก็เฮ็ดสูตรที่เจ้าของเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อสิถูกบ่ถูกก็ขออภัยเด้อจ้ะเด้ออันนี้เฮ็ดให้ลูกสาวเพิ่นมักอาหารไทยใส่พวกถั่วพวกหยังไปใส่ผงนัวหน่อยหนึ่งจะได้แซ่บๆน้ำตาลนิดนึงแล้วก็ผัดไปมื้อๆก็จั่งซี้แหละจ้าตื่นมาก็ไปรดน้ำต้นไม้รดน้ำผักก่อนเตรียมอาหารให้แฟนเตรียมอาหารให้ลูกแล้วก็เจ้าของก็ไปอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานบ่ายโมงจ้ะบัดนี้ก็ใส่ข้าวสิเฮ็ดเพื่อเจ้าของนำจานหนึ่งก็เลยใส่ข้าวหลายแหน่จักหน่อยใส่ไปคนไปแต่มันก็เป็นของมันเองนะคะคั่วไปผัดไปมาอยู่เมืองนอกก็กินแต่อาหารไทยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าอาหารฝรั่งกินมันบ่อิ่มลูกสาวลูกครึ่งเลาก็มักอาหารไทยแฟนก็มักอาหารไทยกันมักอาหารไทยหมดแต่ว่าก็เฮ็ดทั้งสองอย่างอาหารฝรั่งตัวของแม่เองกินแต่อาหารไทยทุกวันเพราะกินอาหารฝรั่งแล้วมันบ่อิ่มท้องก็เลยต้องกินอาหารไทยค่ะอาหารลาวนี่แฮ่งมักคักแต่มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดข้าวผัดอเมริกันกินนานแล้วบ่ได้ก็ให้มันเป็นสีแดงก็ใส่นี่ค่ะ ซอสมะเขือเทศจบ บ่มีหยังหลาย นี่ทำง่าย น่ะเป็นสีแดงเลยเห็นบ่ ต้องเอาแดงค่ะข้าวมันสิเละ เป็นแดงแล้ว ลูกชอบแน่เลย ค่ะบัดที่นี้ก็แล้วแล้วเนาะเราก็สิมาจัดจานสวยๆ ผัดเสร็จแล้ว จัดจานสวยๆนะคะ มันจะสวยไหม ลูกสาวคงชอบ เป็นถ้วย ตักใส่จานงามๆ เลิกเรียนมาเพิ่นก็กินเลย แม่ก็ยังบ่เลิกงานค่ะ แม่เลิกงาน5 โมงแลง ลูกเลิกโรงเรียนบ่าย 3 ครึ่ง เฮ็ดไว้ให้เลากินประจำแบบนี้ค่ะ ทุกมื้อ ก่อนไปเฮ็ดงาน ลองเบิ่ง ออกบ่ออกบ่ นะโอ้อย่างสวยงามเลยค่ะ ออกแบบอย่างสวยงามเลย ข้าวผัดอเมริกัน น่ะเสร็จแล้วค่ะนี่ไง นี่น่ากินไหมคะข้าวผัดอเมริกัน by แม่ Pooky ของทาเนียนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่เสร็จแล้ว สิล้างตุ้งล้างจานเสร็จ แล้วก็สิไปเฮ็ดงาน อาบน้ำไปเองไปอาบน้ำก่อนก็สิไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ทาเนียก็ไปโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ไปวันนี้ค่ะ
แล้ววันนี้เรียนทั้งวันไหมลูก
อือฮึ คนอยู่
แล้ววัน เขาเว้าลาวเนาะลูกสาวสิไปโรงเรียน เพิ่นเว้าไทยได้นิดหน่อย แต่ฟังรู้เรื่องหมด
ใช่
แล้วที่โรงเรียนมีใครพูดภาษาไทยไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ๋อเหรอทาเนียพูดกับมามีใช่ไหม
ใช่
เออ เวลาลูกสาวพูดกับคุณแม่จะพูดภาษาไทย แต่ก็ฟังภาษาลาวออก ฟังลาวออก แต่ว่าเว้าลาวบ่ค่อยได้ปานใดแต่ไทยสิถนัดกว่าแม่นบ่
ใช่
แล้วไอ้ มักมาเฮ็ดกับแม่มันบ่เฮ็ดไอ้อยากเฮ็ด YouTube มันบ่
อือฮึ
ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์
กับ subscribe
and Subscribe เหรอเออ Subscribe ด้วยเออเดี๋ยวอัน
subscribe
เมื่อใดลูกหยุดเดี๋ยวลูกสิมาออกคลิปนั้นเนาะเพราะว่า ไปโรงเรียนบ่ค่อยมีเวลาปานใด เนาะค่ะเนาะถ้ายังไงแล้วก็ฝากติดตามในด้วยจ้าเด้อ Channel TDP
TDP Channel.
Channel UK สวัสดีค่ะ